เมื่อพูดถึงโรงเรียนขนาดเล็ก เราจะนึกถึงภาพความไม่พร้อม การขาดโอกาสทั้งของครูและนักเรียน เพราะโรงเรียนขนาดเล็กมีข้อจำกัดในหลายด้านนะคะ และเป็นโรงเรียนส่วนใหญ่ของประเทศไทย เช่นเขตพื้นที่ของเราก็มีโรงเรียนขนาดเล็กมากถึง เก้าสิบห้า แห่งนะคะ คิดเป็นร้อยละห้าสิบแปดค่ะ และปัญหาที่เราพบนะคะ ก็คือส่วนใหญ่ขาดคุณภาพทางด้านการบริหารจัดการและการศึกษาค่ะได้นำนวัตกรรมเรื่องระบบนิเวศการเรียนรู้มาขับเคลื่อนโรงเรียนขนาดเล็ก และเราสามารถทำได้มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ค่ะ
นวัตกรรมการพัฒนาระบบนิเวศการเรียนรู้ ประกอบด้วย หก องค์ประกอบ ดังนี้
หนึ่ง ด้านยุทธศาสตร์การดำเนินงาน
ด้านยุทธศาสตร์การดำเนินงาน โรงเรียนขนาดเล็ก คือพื้นที่แห่งการสร้างการศึกษา ด้วยเป้าหมายสำคัญในการพัฒนา คือ กายภาพดี คุณภาพดี มีคุณธรรม มีความสุข เราขับเคลื่อนงานโดยผ่านกระบวนการมีส่วนร่วม โดยได้รับความร่วมมือจากมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง ด้วยการอบรมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาประสิทธิภาพ การจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปีของสถานศึกษา ในพื้นที่จังหวัดราชบุรี เพื่อกำหนดทิศทางการพัฒนา และให้โรงเรียนค้นหาตัวตนของโรงเรียนที่สอดคล้องกับสภาพบริบทและชุมชนค่ะ
สอง ด้านความร่วมมือของเครือข่าย
การสร้างเครือข่ายความร่วมมือ การยกระดับคุณภาพโรงเรียนขนาดเล็กอย่างยั่งยืน เพื่อระดมทรัพยากรและองค์ความรู้จากทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นการฝึกอาชีพ การเชื่อมโยงกับแหล่งเรียนรู้ภายนอกสถานศึกษา การสร้างโอกาสให้นักเรียนได้เรียนรู้จากโลกจริง และสนับสนุนพัฒนาโรงเรียนให้เป็นศูนย์การศึกษาที่มีคุณภาพ และใช้ทรัพยากรร่วมกัน
สาม ด้านวิธีการจัดการเรียนรู้
การจัดการเรียนรู้เชิงรุกนะครับโรงเรียนขนาดเล็กเป็นโรงเรียนซึ่งมีทรัพยากรอยู่อย่างจำกัดนะเราจึงได้พัฒนาครูให้ออกแบบการจัดการเรียนรู้เชิงรุกนะครับอย่างเหมาะสมการจัดการกิจกรรมการเรียนการสอนจินตคณิตนะครับเพื่อกระตุ้นสมองซีกซ้ายและซีกขวา เสริมทักษะด้านเหตุผล การวิเคราะห์และความคิดสร้างสรรค์อย่างควบคู่กันนะครับพร้อมทั้งนำศิลปะบูรณาการกับการกับสาระการเรียนรู้นะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือหัวใจของการเรียนรู้คือทักษะการอ่านนะเราจึงจัดทำรูปแบบการอ่านคำพื้นฐานในรูปแบบออนไลน์ ให้ครูสามารถติดตามความก้าวหน้าของนักเรียนและให้ผู้เรียนได้ฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอครับ
สี่ ด้านการใช้เทคโนโลยี
การใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมนะคะ ก็คือการพัฒนาคลังสื่อออนไลน์ที่สามารถเข้าถึงได้ทุกที่ทุกเวลา โดยใช้เป็นทั้งสื่อการเรียนการสอนในห้องเรียนนะคะ แล้วก็เป็นแหล่งเรียนรู้เสริมที่นักเรียนนะคะสามารถฝึกฝนได้ด้วยตนเอง แล้วในขณะเดียวกันนะคะ เราก็ได้มีการส่งเสริมสนับสนุนการใช้ ดี แอล ที วี นะคะ ให้เป็นเครื่องมือที่สำคัญนะคะ ในการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน
ห้า ด้านกายภาพที่เอื้อต่อการเรียนรู้
เราสร้างพื้นที่ทางกายภาพที่เอื้อต่อการเรียนรู้ พัฒนาโรงเรียนให้เป็นพื้นที่แห่งความสุข มุ่งเน้นการปรับปรุงพัฒนาอาคารสถานที่ให้มีความปลอดภัยสวยงาม ให้มีจุดเช็คอิน ที่เป็นมุมสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักเรียน เราจัดตั้ง Fast Team อาร์ บี วัน ที่พร้อมดูแลและแก้ไขปัญหาเรื่องความปลอดภัย อาคารสถานที่อย่างทันท่วงที นอกจากนี้เรายังมุ่งมั่นในการปรับปรุงและซ่อมแซมระบบ ดี แอล ที วี ให้ใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อให้ผู้เรียนสามารถเข้าถึงแหล่งเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาทุกก้าวย่างของการพัฒนา
หก ด้านชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ
มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี แบ่งปันแนวทางการปฏิบัติที่ดี แก้ปัญหาอย่างเป็นระบบ จัดมหกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เปิดพื้นที่ให้ครูทุกคนได้แสดงศักยภาพ ถ่ายทอดผลงาน และนำเสนอแนวทางการจัดการเรียนรู้ที่ประสบผลสำเร็จเป็นที่ประจักษ์
ผลสำเร็จในการบริหารจัดการ เห็นได้จากได้รับรางวัลระดับชาติ และได้รับการยอมรับ ผลการทดสอบระดับชาติ อาร์ ที เอ็น ที โอ เน็ต ที่สูงขึ้น ผู้บริหาร ครู และโรงเรียน เช่น รางวัลคุรุสดุดี รางวัลผู้วิจัยและพัฒนานวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี โครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับประเทศ รางวัลครูผู้สอนดีเด่น สาขาก่อนประถมศึกษา มูลนิธิสมานคุณหญิงเบญจาแสงมะลิ โรงเรียนได้รับรางวัลเสมา ปปส ประเภทผลงานดีเด่น รักษามาตรฐานระดับเพชรปีที่หนึ่ง เป็นโรงเรียนสิ่งแวดล้อมศึกษา รางวัลทรงคุณค่า สพฐ โอเบกอวอร์ด
ทุกอย่างที่เราทำเพื่อให้ครูมีขวัญกำลังใจโดยยึดเด็กเป็นสำคัญที่สุดค่ะ และปีการศึกษานี้นะคะ เรายังจับมือกันพัฒนาคุณภาพโรงเรียนขนาดเล็ก ภายใต้จุดเน้นของเขตพื้นที่คือกายภาพดี คุณภาพดี มีคุณธรรม และมีความสุขค่ะ